ผมครับฟินครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Book of Monster ครับ แต่ดูเหมือนว่า map นี้มันจะ bug นะครับดูนี่ครับ map มันเหมือนจะ bug ดู ดูคนโหวตครับ ทุกคน โอ้ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปหาเซิร์ฟก่อนครับ โอเคครับ มาแล้วครับ ทุกคน ได้ map ที่เลยแล้วครับ คือเกมนี้เราต้องกดปุ่มที่อยู่ด้านหลังของ monster ให้ได้ครับ ถ้าเรากดครบสามรอบ มันจะตายครับ ซึ่งถ้าโหมดปกติมันจะมีอยู่สองตัวครับ เฮ้ย มีอยู่สี่ตัวครับ ซึ่งเลือดมันจะมีสามเท่ากับคนครับ แต่ถ้าเป็นโหมดพิเศษมันจะมีสองตัวครับ ซึ่งเลือดจะเป็นหกเลยครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนครับ นั่นครับปีศาจจะอุ้ยมีสองคน มีสองตัวเฮ้ยผมดูผิดครับ เลือดมันไม่เป็นหกครับ มันหนึ่งสองสามสี่หกมีเจ็ดเลือดครับ แล้วต้องกดปุ่มด้านหลังครับ แล้วมันจะใช้ skill ในการฆ่าเราครับ เราต้องเอาตัวรอดครับ ซึ่งนี่มี skill ให้ใช้ด้วยครับ ถ้าอยู่เฮ้ยไอ้ไอมอนตัวเล็กๆนี่มันตีเราได้ครับ นี่ครับ ถ้าอยู่บนพื้น เห็นรูปที่เป็นเป็นนูบไหมครับ ถ้าอยู่บนพื้นมันจะกลิ้งครับ แต่ถ้าอยู่บนอากาศก็จะวีวีอย่างนี้ครับ แล้วผมมีความสามารถด้วยครับโดยการ นี่ครับนก ไปมันจะทำให้พุ่งไกลขึ้นแล้วโดดสูงขึ้นครับ วันนี้ได้เวลากดปุ่มแล้วครับเฮ้ยมันใช้มันใช้ ulti ครับหนีกันครับหนีกันครับโอ้โหทำลายบ้านเมืองโอ้โหเอานกไปแล้ว นกไปแล้ว มันมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าประภาคารก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกนางแมงป่อง บองหนีก่อนครับหนีก่อนครับ หืมหนีก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ขอโทษครับที่เพิ่งกลับมาครับ ผมมีอุบิเหตุนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ผมกลับมาแล้วครับ เล่นต่อเลยครับ เฮ้ยอุบิเหตุเหนื่อยมากครับ อ่ะงั้นเข้าเรื่องต่อ ได้เวลากด แล้วก็ แล้วก็ มีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่โอ้ขอกดหน่อย เออ เออ นั่นแหละ กดได้แล้วเฮ้ยเอามาดิ มาดิ มาดิติด เอาไม่ใช่จะเรียกน้องจะทุบมัน ของฟรี ของฟรี ไม่ ผมตายเลยครับผมตาย งั้นมาดูก่อนครับมันมีอะไรส่วนตรงนี้ เปิดเปิดสิ เอาเปิดสิเฮ้ยอ๋อเปิดแล้วครับ ตรงนี้ครับเป็นค่าเงินกับค่าดักครับ ส่วนข้างบน Inventory เป็นของที่เราใช้ครับ อันนี้ก็ของที่ผมมีครับ ร้านค้าก็มี Monster Monster Customer เป็นชุดครับชุดของปีศาจแล้วก็อุกกาบาตตอนกระโดดลงไป เกตเกต อ๋อก็พวก ใช้ของเอามาสู้ครับ ซื้ออื้อ game pass แล้วก็ game pass ฮะ แล้วก็ผมจะดูวิธีจะสอนวิธีเป็นอุกกาบาตครับปิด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 ก่อน อุกกาบาตโดดลงไปเลยครับแล้วก็เล็ง เล็งครับจะลงตรงไหนครับเล็งเล็งเล็งไม่โดน คือมันเล็งคนได้อย่างเดียวครับหรือจะไปช่วยปีศาจก็ได้ครับงั้นก็ มู่ แล้วก็อ้าว เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ทำไมผมลอยได้ครับ เฮ้ยช่วยผมด้วยครับผมลอยได้ อ้าวเป็นไก่แต่ถ้าพุ่งชนเป็นวัว กลับดีกว่าครับ กลับแล้วก็ไปใหม่ครับ เฮ้ย จะเลี้ยงเอาเลยครับอุบิเหตุอีกแล้วครับตามมาอีกแล้วครับ อุบิเหตุทำไมมันเยอะจังเนี่ยครับผมถือสัตว์ครับกดข้างบนนะครับ ตรงนี้ครับข้างบนเอ้ย โอ้อยากเป็นสัตว์บ้างทำไมไม่ให้เป็นขอเป็นหน่อยสิ อุ้ยโมโห วางวาง เอาวางสิเฮ้ย โอเคอุ้ยโมโห ใครมันบังอาจมาทุบก่อนค่ะ อุ้ยโมโหโมโห บาก อุ้ย อันติมันใช่อันติ มันจะดูทุกอย่างเข้าไป โอ้โหอันติสามตัวรวด โลกนี้มันอยู่ยาก ขึ้นไปขึ้นไป อืมตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะนี่ ดูสิมีแสงไฟรอบตัวด้วย ไม่นะ มัน มันแก อืมแกนะแก บอง ขอเหยียบหน่อย โอเคขอบใจที่ให้เหยียบแต่ทีหลังไม่ต้อง เข้าไป เอาขึ้นสิเฮ้ย มันสั่นอย่างนี้แล้ว เสียงอะไรน่ะ หรือว่าเป็น เสียงถ้าเป็นเสียงนี้ก็คือถ้าใครตายแล้วจะเกิดมาใหม่ได้อีกชีวิตครับ อีกชีวิต อ่ะอ่ะ ไม่ได้แอมหรอก ยีรัก มันจะจิกครับตัวนี้มันจะจิก เฮ้ยเฮ้ย ยนั่นคาดติดเหลืองคาดติดเหลือง อุ้ย โดนหางฟาดด้วย เอ้ยเอามานี่ขอคาดติดเหลืองหน่อยขอคาดติดเหลือง ขอคาดติดเหลืองขอทุบหลังหน่อยทุบทุบ ทุบไป อุ้ยมันไม่ทุบ นี่ไงคาดติดเหลือง น้ำเงินเฮ้ยไม่ใช่น้ำเงินคาดติดเทาเยี่ยม เยี่ยมเอาเย้ คาดติดน้ำตาล เก็บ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 เวลหมดเยอะเหลือ อู้เวล up แล้วครับเวลยี่สิบหกแล้ว ตรงนั้นยังเหลือตรงนั้นยังเหลือไม่ไม่ไม่ โอ้ย เดี๋ยวเวลาสำรวจนะฮะ อุ้ยลืมดู นี่คาดติดเหลือง เยี่ยมเดี๋ยวครับ เฮ้ยอย่าแยกอย่าแยกโอ้ย ไปเล่นกับปลาหมึกดีกว่าครับ เดี๋ยวดูร้านค้าก่อนนะครับ อืมที่แต่งตัวมีเงินเท่าไหร่ บ้านจนหรือบ้านรวย เอาเปิดสิไม่เปิดอีก มัน ทำไมมันติดเนี่ยมันติดกาวโอ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด เอากดผิดอีกอ๋อ หนึ่งหนึ่งแปดซื้ออะไรได้ โอ้ซื้อได้แค่อันเดียวครับ ซื้อห้าร้อยเฮ้ยกำลังซื้ออยู่เนี่ยเกมมัน ไปได้เวลาไททัน โอเคใส่ก็ใส่ ได้เวลาครับไททัน เสียงอะไรนะ เฮ้ยมันทุบบ้านไอ้ก๊อต เฮ้เฮ้ฉันอยากลองจังเลยถ้า <laughs> ตัวสวยมาก ฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้ อุ้ย เกือบได้ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนซ่อน เฮ้ยแล้วสักตาจะได้เป็นไหมเนี่ยคลิปก่อนนี่ไม่ก็ไม่ได้เป็นกบคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นปีศาจอีกแล้ว จะเป็นตรงนี้ครับ อืม มาต่อครับ เฮ้ยมันกิ้งกิ้ง มากิ้งกิ้งนะ มาดิกิ้งกิ้งอ่ะ ฮ่าฮ่า มาดิ มามาเอาบินรอบตัวอยู่นั่นแหละ บินรอบตัวอยู่นั่นแหละ เฮ้ย หางหางเป็นปลั๊กไฟด้วยนะ โอ้บินรอบตัวอยู่นั่นแหละไม่ได้ใช้พลังเลย โอ้ไอ้นี่กระทืบข้างนั้นลึก เดี๋ยวนะแก อือหือขอกดหน่อยขอกดหน่อย ขอกด กดกดเข้าไปกดเข้าไปกดสิไอ้ฟินเข้าไป เข้าไป กดสิใจไม่น่าหมดซะก่อนอยาก โอ้โดนไฟใส่ เออกลายเป็นคนย่างเลยเฮ้ยไม่นะไม่ใช่โดนมินเนี่ยนฆ่าตายนะหนีก่อนอุ้ย อุ้ย เอ้ย น่ากลัวเฮ้ยหวัดดี นายไม่รู้ซะแล้ว ไม่ทำไมท่า บอง เฮ้ย ทุบนิดเดียวกลายเป็นสามชับ ต้นไม้หรือเค้ก อืม สวัสดีพวกมินเนี่ยน อย่านะมินเนี่ยนมันกัดได้เลยครับกัดตายได้เลยครับ อืม โอ้ย แล้ว เมื่อไหร่จะชนะเนี่ย เฮ้ยยอมหน่อยเถอะขอฆ่าหน่อยเถอะ โอ้ อุกกาบาต ขอกดหน่อยขอกดหน่อยไอ้แมวแมว แมว แมวแมวแมวมันมัน ปิดแจ้งเตือนแม่งเลย ทักมาตอบทำคลิปไม่ได้ อ่ะสรุปทางมันครับ อ่ะ แล้วก็กดปุ่มแล้วมันมีปุ่มล็อกเอ้ย อุ้ย มันดึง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  อุ้ยอย่าอย่ามันจะพ่นไฟจะผมผมจะตายอุ้ย อุ้ยอุ้ยสันสันสัน เฮ้ย นึกว่าจะได้อยู่จนเกมจบ ผมไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ